ขอเมื่อบ่ได้บ่
แล้วเอามาที่อยู่นั่น
ขอเมื่อบ่ได้บ่
ที่อยู่นั่นนั่นกระดองเอามาให้แม่เฒ่าที่ แม่เฒ่า
ขอเมื่อบ่ได้บ่บาดนี้
เอาขั้นตอนต่อไปตัวเจ้าบ่เฮ็ดรถบาดนี้
นี่อยากให้เด็กน้อยสองคนเนี่ยเขานี่สมมาเฒ่าแก่ก่อนจังอยากมัดแขนให้มันเดี๋ยวไป
เฮ็ดไปขั้นตอนเอา ให้ลูกเต้าสมาพ่อแม่แล้วเบิดก่อน จังผูกคอต่อแขน
เราอันเรื่องของเราเราเขียนก็ให้เราเขียนให้เรา
เอาแม่อุ้ยเป็นผู้บอกเป็นผู้บอกข้าวเอา ไอ้แม่อุ้ยเป็นผู้ข้าวเอา ถ้าลูกหลาน
เอาขันน่ะพวกพ่อแม่จ้าแหละ เอาก้มลงก้มลงกัน
ก้มลงตามก้มลงแต่นี้ต่อไปอยู่ดีแห้งเลยลูกเอ้ยฮักแพงกัน ให้ผัวเดียวเมียเดียวได้แต่นี้ต่อไป
คือพ่อ
ให้หัวจักพ่อหัวจักแม่
มันมายาก
จักป้าจักลุง
ต้อง
ความฮักพ่อแม่จะได้มาหอดลูกหอดเต้า อยู่ใส่ก็ต้องเคารพนับถือ
เกียร์สิกันขามด้านมาได้
จักผู้เฒ่าผู้แก่
เกียร์สิมาหอดพี่
ดีแห้ง
ใจว่าหอดหอดดิ
คิดสิ่งใด
ฟังไทย
คิดสิ่งใด
อยากฟังไทยพี่น้องมาเลยเนาะอันนี้ฟัง ลาวเฮาบ้านเฮา ผู้เฒ่าเพิ่นนั่งอยู่ติ
โทษให้จะมาพามาให้มาเบียดเจ้า ความขี้เกียจจังไรจะมาไก่มาพานเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญความเจริญอายุวัณโณสุขังพลังเด้อเอา กราบลงมานี่ กราบ กราบ
ฮะ โอ้มากินได้
ปะ
เอ้าคือบ่ให้กินซะ
ของไอ้นิว
โอ้ย ไอ้นิวเพิ่นน่ะ ลูกสาวนอนคุยอยู่พี่น้อง เอามุกนี่ก่อนมุกเบื้องหน้าเอาได้ๆมุกก่อนติ เกือบเสียแล้วบ้างเกือบเสีย <laughs> เฮ้
ลูกมาก่อน
นั่นสิ บอดเปะนะ
มาทำ
จะมาพ่อแม่ฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิง แม่ ฝ่ายชายฝั่งไทย
เอากราบลงกราบลงมาเนี่ยกราบซะก่อน กราบลงซะก่อน กราบพ่อกราบแม่ซะก่อนเด้อ
กราบก่อนเจ้าขันโย
เอายกขันมานี่ ยกขันยกเฉพาะนี่ยกเฉพาะนี่ ยกขันเฉพาะ
เอาตั้งลงมาอะไร
ก้มหัวลงอย่าเฮ็ดหัวสูง
บรรยากาศอบอุ่นขนาดพี่น้องเนาะ
เออ เป็นลูกอย่าเฮ็ดหัวสูง
บ่เนี่ยยกขันใส่ว่าถามว่าหยังก่อ
แนวนี้ก็ บ่มีหยังสิว่า บ่จักสิว่ามีแต่ให้ลูกหั้นอยู่ดีมีแฮงเบิ่งกันแยงกัน
อยากได้สร้างเอาหาเอา
อยากได้ก็เฮ็ดเอาเลยพ่อหาได้ส่ำนี้แหละ
พ่อแม่เฮ็ดให้ได้ซ้ำนี้แหละ
ส่ำลูกเห็นนั่นแหละต่อไปก็แล้วแต่ลูกสิเฮ็ด
มกมีใจยิ่งแล้วลูกเอ้ย
จังไรก็ พ่อก็บ่จักสิว่า
ยามลงหน้าไก่พ่อเฒ่าลงก่อน
น้องนอนนอน
เมียเดียวเมียเดียวนี่ล่ะบ่ได้ไปไสมาไสอยู่นำกันนี่ล่ะ
จ้ะ
ครอบครัว ฮักแพงแบ่งปันกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ
จักป้าจักลุงจักปู่จักย่า
พ่อจักแม่จัก
จักสมาคารวะ ผู้นั้นเจ้าหัวแข็งผู้นั้นลุงผู้นี้ป้า
ตัดภาพมาในครัววันนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะเตรียมแต่งกินแต่งอยากได้เพราะว่าเพิ่นก็ใกล้จะแล้วนะเนาะใกล้จะ เสร็จแล้วผูกแขนผูกคอแล้วก็สิเตรียมของกินไปได้ก็สิมีโอ้ยแมงวันหาได้เอามางุบเนี่ย ลาบซีนพี่น้องเนาะลาบดิบลาบซีน แจ่วเฮาเนาะ พวกอิหยังเกาะผัก อันนี้ผัก เนาะเราเตรียม เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะข้าวน้ำสามปลาจุกเรียบร้อยเบิดเพราะว่า มันจังสำบายพี่น้องเนาะว่าเวลานั้นก็ ยกไปให้เพิ่นโลดนะเพราะว่า แม่ครัวเฮาก็บ่ได้เด้ผู้เพิ่นเฮ็ดกินก็ สบายดี
สบายดี
<laughs> แม่ครัว
เขาเด้อ
เออ
กินใบมะขามนี่
อันนี้ไฟ <laughs> แม่ครัวเพิ่นเนาะเฮ็ดกับนี่กินกับนี่ได้เนาะ <laughs> ควันขนาดอูด ผู้เพิ่นเฮ็ดกินเนาะพี่น้องคนกับบ้าน อีดา อีดามานี่มาสบายดีกล่องสาว เอาไว้ ใช้จะคือบ่ไปหาแม่ ฮะ คือบ่ไปหาแม่โอ้ของแม่บ้านกับบทท่านน่ะเมีย เดี๋ยวไปเบิ่งคนหน่อยพี่น้อง คนหน่อยกัด ใครเนี่ยแต่บ่สอตื่นเนาะประจักษ์นี่เพิ่นหน่อย นี่ รับปุยคนหน่อยรับปุย นี่สิเดี๋ยว จักหน่อยผู้ใดเนาะพี่น้องเพิ่นจะสิได้กินข้าวกินน้ำ นี่ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะดีใจนำเอื้อยเพิ่น
ใช้อีปานอยู่ใส่
อยู่ในห้อง
อีปาน
ขอต่อแขน
แง่ ใกล้ความใจความเจ็บที่นั่นแหละความเจ็บใจจะได้เด้อ ความใจจะมี
แขนนะพี่น้องเนาะ หลังจากคอเสร็จเรียบร้อยกับผูกคอต่อแขนมานี่เนาะ
ผูกพร้อมกันโลดจังแล้วไว้
แขนแล้วก็สิ กินข้าว กินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะเตรียมผ้าขาวฮะ โอ้ยด่านขอสามารถใส่สุดนี่
ปวดขี่อีกบัดนี้
<laughs>
ไปไป
โอ้ย
ไป
ปวด เมื่อนะเด้อ
มาดิ เมื่อแล้วมาดิ
<laughs> เมื่อป้าแล้วกันเป็ดไก่ว่าท่านอันนั้นเกลือแต่บ้านนี่ปุ๊
เออ ไปลงเมื่อ เขาหันพ่อแต่ว่าเอา
พ่อเลย ต้องกินเต็มกระเป๋าพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่ว่ากระเป๋าหันได้แต่ว่า
ได้แล้ว จอดเกลือไปใส่เดี๋ยววันนี้เป็ดไก่มาแต่บ้านนี่ผมว่าท่านเกลือพอโตพี่น้องเอ้ย
แม่นี่ยังในข้าวนมแต่ว่านี่บ่มีผู้กินนั่นเนาะ
เมื่อก่อนเด้อ <laughs> เมื่อก่อนปะละยัง
ไปพี่
ปะ ยังน้ำพอหัว
ข่อยบอกเอาไม้มานำ
โอ้ยังไปเอาไปเดินไปเอา เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
หมอนนเลย
เมื่อเด้อ
หมอนนมา
ไปเมื่อ
มันเป็นใกล้ๆครับ
โอ้ยเพิ่นยังเอาใหม่เพิ่นอยู่ เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเลย เนาะ เดี๋ยวถ้าแต่แขกเพิ่นเมื่อ ก็บ่มีอีหยังแล้วเบิด เป็ดไก่บ่ทันเกลือแต่บ้านนี่พี่น้องมาแต่บ้านนี่พุ่น เพราะว่า
งัวแหละมัน
งัวควายเป็ดไก่บ่ทันได้กิน
เปลี่ยนน้องจอแพ้ปะ
สองขาบ ขย้อนสิไปบ่อนอื่นเนาะเฮ้ย
มาวะเนี่ยก็ยังอยู่บ่มุม คือเท่าคือ อีตอนงัว
เฮ้ยจะสิว่า ลูกสาวแดนไว้ลูกๆไว้ ย่างขามครัวพี่น้องเอ้ย
ย่างไปโดดเด่น
<laughs> บ่ขามเหือเฮ้ย
เพื่อจะมีคนขามส่ง
บ่มีคนขามส่งเนาะ อีดาบ๊ายบาย พอกันอีพี่หน้าเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เขาไปเพียงจะนี้เด้อบ๊ายบาย ลาบ๊ายบายเนี่ย